เห็นไหมคะ หอมมากเลยทุกคน อร่อยมากๆ เลยนะคะ ส่วนที่ทอดนะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวจะไปย่างนะคะ เราจะย่างแล้วนะคะทุกคน จะลองดูนะคะว่าย่างกับทอดมันจะยังไง สุกแล้วทุกคน หอมมากเลยนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกินกับข้าวเหนียว ให้น้องตักให้หนึ่งปัน เดี๋ยวไปกินกับส้มตำ สวัสดีค่ะทุกคน พอดีกำลังจะทอดปลาหมึกนะ นึกขึ้นได้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ลุงป้าปลาแห้งซะหน่อยนะคะ ครูพรสั่งมานะคะ ปลาหมึกแบบนี้นะคะ ปลาหมึกแบบนี้นะ ก็สองนะคะ แบบเนี้ย แบบแบนๆ แบบนี้นะคะ อันนี้สองนะ แล้วก็แบบที่ไม่ผ่าแบบเนี้ยก็สองนะคะ แต่ว่าอันนี้มาดูอันนี้นะ กินหมดไปแล้วทุกคน เพิ่งสั่งมา เพิ่งรับของวันที่ 2 นะคะ อันนี้หมดแล้วนะ หมดแล้วหนึ่งแพ็ค แล้วอันนี้กินไปแล้วครึ่งแพ็คนะคะ ส่วนกุ้งก็เนี่ยเหลือเต็มแพ็คเนาะ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ใช้ไปแล้ว ตำน้ำพริกกะปินะ แล้วก็เลยใส่กล่องไว้นะคะ ก็ใส่ไว้ในตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวอากาศจะเข้านะคะ เขาแพ็คดีมากทุกคน เขาแพ็คเป็นสุญญากาศหมดเลย เขาบรรจุภัณฑ์เขาดีมากๆ เลยนะคะ นอกจากอร่อยแล้วนะ เพราะเราชิมแล้วนะ ปลาหมึกชิมแล้ว กุ้งชิมแล้วเรียบร้อย เพราะครูพรไม่ได้สั่งปลาริวกิวนะคะ ครูพรไม่ชอบอะไรหวานๆ ก็เลยไม่สั่งปลาริวกิวเนาะ นี่นะคะ ก็สั่งเฉพาะพวกเค็มๆ นี่แหละ อร่อยมาก แต่ไอ้แผ่นๆ นี้ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะทอดกินกับส้มตำนะคะ อันนี้ทอดไปแล้วหนึ่งแพ็คครึ่งนะคะ ส่วนนี้ก็ใช้ไปแล้วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวกินกับส้มตำทุกคน อร่อยมาก แนะนำเลยนะคะ ลุงป้าหมึกแห้งนะคะ อันนี้เนาะ ลุงป้าหมึกแห้ง ไม่ใช่ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ กำลังจะทำส้มตำ นี่เตรียมครกแล้ว เตรียมครกแล้วเรียบร้อย เตรียมปูดองแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เห็นไหม เตรียมแล้วนะคะ เนี่ยเราจะใช้สูตรหนึ่ง เนี่ยลุงป้าปลาร้านัวนะคะ ครูพรซื้อมา 1 โหลนะ จะหมดแล้วทุกคน ปลาร้าก็ใช้เปลืองมากมาก นี่นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ จะใช้ปลาหมึกแบบนี้ อันนี้เราจะทอดนะ แต่อันเนี้ยเราจะย่าง เราจะย่างนะคะ เราจะย่างเตาถ่านนะคะ จะดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ควรคิดเอาเองนะ ถ้าย่างมันคงจะเหนียวนะคะ คงจะเหนียวกว่าทอด คิดว่าอย่างนั้นเนาะ โอเค เราไปทอดกันดีกว่าค่ะ แล้วไปย่างกันเลยเนาะ อันนี้เราจะใช้หนวดมันลงไปทอดก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้เราต้องระวังนะคะ เวลาทอดนี่มันจะขมได้นะ ถ้าเราไม่ควบคุมไฟดีๆนะคะ มันจะขมนะคะ ดังนั้นเราต้องใช้ไฟกลางนะคะ
ไฟตัวใหญ่
ทอดต่อให้เสร็จนะคะ เราจะผ่าครึ่งนะคะ เพราะว่าตัวยาวมาก ปลาหมึกตัวยาวมาก เดี๋ยวเขาจะหดตัวของเขาเองนะคะ หลังจากที่ทอดแล้วหดตัวเองเนาะ เห็นไหมคะ หอมมากเลยทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมมากเลยทุกคน โอ้ย อร่อย อร่อย กิน 2 วันจะหมดแล้ว สงสัยต้องสั่งใหม่แล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ อ่ะ พอแล้ว พอแล้วมั้ง หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะขม
ว่ามันเหนียวอยู่ รำคาญ
แน่ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย่างนะคะ ส่วนที่ทอดนะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวจะไปย่างนะคะ เราจะย่างแล้วนะคะ ทุกคน จะลองดูนะคะว่าย่างกับทอดมันจะยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะทอดกินนะ สามมื้อแล้วค่ะ กินสามมื้อแล้วทอด วันนี้จะกินย่างบ้าง มันจะเป็นยังไงเนาะ ย่างเตาถ่านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่ามันยังไงเนาะ แต่ครูพรก็เชื่อว่าย่างน่าจะหอมนะคะ แต่ความเหนียวน่าจะเหนียวนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เดาเอานะคะ สุกแล้วทุกคน หอมมากเลย ครูพรจะกินข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกินกับข้าวเหนียว มันอร่อยมาก เข้ากัน เข้ากัน เออ หอมมากเลย ไม่ต้องไหม้มาก เดี๋ยวมันจะขม เดี๋ยวมันจะขม แต่ว่าฟันต้องดีๆหน่อยนะคะ สำหรับเมนูย่างนะ ฟันต้อง ถ้า สว ไม่น่าจะเคี้ยวได้ ครูพรเชื่อว่าอย่างนั้นนะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะ นี่เรียบร้อยทุกคน เห็นไหมคะ หอม หอมมากเลยทุกคน ปาไปกินด้วยกัน ครูพรมีข้าวเหนียวนะ จะเอาข้าวเหนียวใส่เข้าไปนะคะ
ข้าวสวยก็มี ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ก็ได้เด้อ จังสิแซ่บ
นี่ ให้น้องตักให้ ให้น้องตักให้หนึ่งปั้น เอาอีก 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 เอาข้าวเหนียวอีก
M6 ขึ้นตรงนี้
นี่
เลยไป
ให้น้องตักข้าวเหนียวให้
ไปมันจะมีเขียน
เข้ากันมากเลยทุกคน เดี๋ยวไปกินกับส้มตำ
M6 ก็ตามไป
จังได๋เราสิ